Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ 1219 ศพของนักปราชญ์ เบื้องหน้าของหยางฉีคือศพของนักปราชญ์ที่เหมือนจริงและแข็งแรงจนดูเหมือนไม่ถูกแตะต้องด้วยหมอกพิษรอบตัว โดยปกติแล้วเมื่อเทพตายศพของพวกมันจะอ่อนแรงและเน่าเปื่อยในที่สุดแต่นั่นไม่ใช่ในกรณีนี้ซึ่งแสดงให้เห็นว่าศพนั้นน่าทึ่งเพียงใด นี่เป็นนักปราชญ์ประเภทไหน เขาเอื้อมมือไปแตะนักปราชญ์และพบว่าผิวของเขาเกือบจะเป็นโลหะไม่น่าแปลกใจที่หมอกพิษไม่สามารถเข้าไปในตัวเขาได้จริงๆแล้วเขารู้สึกเหมือนมนุษย์น้อยลงและเหมือนรูปปั้นที่ทำจากโลหะบางประเภทมากกว่า บูม พลังปราณพิษก่อตัวขึ้นในพื้นที่มากขึ้นเรื่อยๆทำให้หยางฉียืนนิ่งได้ยากแต่ศพของนักปราชญ์กลับนั่งนิ่งสนิทไม่ขยับเขยื้อน นอกจากนี้ยังมีความรู้สึกของประวัติศาสตร์ที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับนักปราชญ์ เขาเป็นคนจากสมัยโบราณอย่างแน่นอนบางทีอาจจะเป็นคนที่ต่อสู้กับราชาทั้ง 72 คนไม่ว่าในกรณีใดนี่คือชั้นที่ 5 ซึ่งเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครเคยสำรวจมาก่อนมันเป็นสถานที่ที่แม้แต่หยางฉีก็รับมือไม่ได้แม้จะเพิ่งกินยาลูกกรแรงดึงดูดที่ยิ่งใหญ่วังวนความโกลาหลและใกล้จะบรรลุความเป็นเทพแห่งราชาของเขาแล้ว เขาทำท่าทางจับอีกครั้งแต่คราวนี้หมอกไม่ชัดเจนในทางกลับกันหลุมดำที่เขาสร้างขึ้นกลับยุบตัวลงเนื่องจากการไหลเข้า หวือ นอกจากหมอกทั่วไปแล้วยังมีลักษณะเชิงพื้นที่ที่ก่อตัวเป็นใบมีดเล็กๆซึ่งกระแทกเข้ากับพลังป้องกันของหยางฉีทำให้เกิดประกายไฟอาบลงมา ต้องขอบคุณความก้าวหน้าล่าสุดของเขาเท่านั้นที่ทำให้เขาไม่ถูกเสียบทันทีเมื่อเขาเพิ่งมาถึงระดับสูงสุดและลงมาจากภูเขาหยางฉีได้พยายามที่จะเปิดเส้นทางอวกาศแต่ล้มเหลว แต่ตอนนี้ฐานการบ่มเพาะของเขาก้าวหน้าไปแล้วและสิ่งต่างๆก็ไม่ยากเหมือนเมื่อก่อนที่กล่าวว่าเขายังคงไม่สามารถลดการป้องกันลงได้เขายังคงต้องสร้างความเป็นเทพแห่งราชาของเขาและก้าวขึ้นสู่สวรรค์ก่อนที่จะสามารถควบคุมพลังเทพเชิงพื้นที่ได้อย่างแท้จริง ผู้อาวุโสท่านอาจจะตายไปแล้วแต่ศพของท่านแข็งแกร่งมากที่สามารถอยู่รอดได้ในหมอกพิษนี้ข้าทนไม่ได้จริงๆกับการที่เจ้าถูกทรมานแบบนี้ทั้งกลางวันและกลางคืนข้าจะพาเจ้าออกไปจากที่นี่ทันใดนั้นเขาก็ยื่นมือออกไปจับศพในทันที อย่างไรก็ตามศพนั้นหนักมากจนไม่สามารถขยับได้อยากรู้อยากเห็นเขาเดินไปรอบๆ 2-3 รอบแล้วส่งพลังแห่งเทพออกไปเพื่อดูว่าเขาสามารถเจาะเข้าไปในศพและตรวจสอบด้วยวิธีนั้นได้หรือไม่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือศพนั้นเริ่มกลืนกินพลังเทพของเขาราวกับว่ามันเป็นสัตว์กินเนื้อมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรงจนหยางฉีรู้สึกว่ามันอาจเริ่มดูดเอาแก่นแท้ของเขาออกไป อะไรกันซากศพพยายามดูดซับพลังเทพของข้าอย่าบอกนะว่านักปราชญ์คนนี้ยังไม่ตายจริงเหรอเขาแค่จำศีลหรือเปล่า ถ้านักปราชญ์ยังไม่ตายมันก็ตั้งคำถามว่าเขาแข็งแกร่งแค่ไหนหลังจากใส่พลังเทพเข้าไปในศพแล้วก็ไม่หนักเหมือนเมื่อก่อนนำน้ำเต้าวังวนความโกลาหลของเขาออกมาเขาโยนศิลาเทพเข้าไปในนั้นและนำแรงโน้มถ่วงไปที่ศพแล้วดูดมันเข้าไปข้างใน หมอกพิษบางส่วนมาพร้อมกับมันทำให้หยางฉีต้องใช้เวลากำจัดมันภายหลังเขาจะใช้เวลาศึกษานักปราชญ์เพิ่มเติมเพื่อพยายามค้นหาให้แน่ชัดว่าเขาคือใคร หยางฉีมองไปรอบๆชั้นที่5อีกครั้งแต่ไม่เห็นสิ่งอื่นที่ควรทราบจากนั้นเขาก็มองไปที่บันไดที่นำไปสู่ชั้น6ศาลเจ้าศาลเทพแปลงความโกลาหลตั้งอยู่ในใจกลางของซากปรักหักพังเหล่านี้และมีทั้งหมด9ชั้นแต่ละชั้นมีสิ่งของที่น่าทึ่งจนถึงตอนนี้เขาได้รับยาแก้พิษเม็ดมีดดาบยานักพรตแห่งวังวนความโกลาหลหม้อขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยส่วนผสมของยาและศพของนักปราชญ์ และนั่นหมายความว่ายังมีอีก4ชั้นให้สำรวจและปล้นสะดม น่าเสียดายที่หมอกพิษที่ไหลออกมาจากขั้นบันไดนั้นรุนแรงมากจนดูเหมือนตะกอนสีดำและมีความผันผวนของพื้นที่ที่ดูเหมือนจะสามารถผ่านอะไรมาได้อย่างน่าเบื่อ เห็นได้ชัดว่าเป็นเรื่องยากที่จะคงอยู่ในสถานการณ์เหล่านั้นแม้ว่าเขาจะมีผนึกเทพเจ้าก็ตาม อาจลองยิงดูก็ได้เขาคิดว่าดึงความลึกลับของผนึกเทพเจ้าเขาเรียกโล่แสงสีทองรอบตัวเขาจากนั้นเดินไปที่บันไดอย่างไรก็ตามหลังจากก้าวไปเพียงก้าวเดียวเสียงที่ดังสนั่นก็ดังขึ้นในขณะที่จิตสำนึกของเขาถูกกระแทกอย่างแรงราวกับค้อนขนาดใหญ่ ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงดังป๊าบและพลังป้องกันของเขาก็ระเบิดออกมา เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องถอยกลับและสร้างมันใหม่อีกครั้ง เขาพยุงตัวเองก้าวไปสองก้าวแต่พลังแห่งพิษนั้นแข็งแกร่งมากจนเขากระเด็นถอยหลังจนไปกระแทกเข้ากับกำแพงทำให้เขาตะลึงและหมอกพิษเกือบเข้าสู่ร่างกายของเขา ดูเหมือนว่าชั้นที่6อาจจะเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาในตอนนี้ แม้ว่าเขาจะผิดหวังแต่ความจริงก็คือหากข่าวหลุดออกจากสิ่งที่เขาทำไปแล้วจะถือว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์แม้แต่เทพผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดก็ยังมีปัญหาในการไปถึงชั้นที่5และมีเพียงเทพผู้บรรลุผลสำเร็จเท่านั้นที่มีโอกาสไปถึงชั้นที่6และนั่นก็เป็นเพียงแค่ยาลูกกรจำนวนมากเท่านั้นที่จะเสริมพลังเทพของพวกเขา ที่กล่าวว่าเขาได้รับประโยชน์อย่างมาก เขาสามารถเปลี่ยนยาต้านพิษเพื่อรับรางวัลระดับสะสมจำนวนมากใช้เม็ดดาบเพื่อดูแลปรมาจารย์ระดับสูงสำหรับกองกำลังของเขาและมอบส่วนผสมยาให้กับสมาคมจอมปราชญ์เพื่อกระตุ้นการเติบโตของธุรกิจและเมื่อรายได้ของเขาเพิ่มขึ้นเขาจะสามารถสร้างราชาแห่งเทพได้เร็วกว่านี้อย่างแน่นอน ข้าคิดว่าข้าควรทำงานเพื่อความเป็นเทพของราชาก่อนที่จะกลับไปข้าต้องดูว่าสิ่งลึกลับที่อยู่ใน9ชั้นที่เหลือคืออะไร ไม่จำเป็นต้องอยู่ข้างหลังเขาเดินลงบันไดเขาใช้เวลาประมาณ2 เดือนในการสำรวจซากปรักหักพัง ส่วนขากลับเขาก็ไม่กังวลเรื่องสารพิษแม้แต่น้อยในความเป็นจริง เมื่อพิจารณาว่าเขามีเทพสายฟ้าทำลายชีวิตความว่างเปล่าความว่างเปล่าจากความแข็งแกร่งของเทพมังกรคชสารผู้ทำลายล้างนรกเขาจึงสามารถใช้หมอกสร้างเม็ดสายฟ้าพิษซึ่งจะเป็นไพ่เด็ดสำหรับใช้ในการต่อสู้กับมหานครพระเจ้า แน่นอนว่าเขาไม่ต้องการสิ่งของแบบนั้นแต่พวกเขาจะสร้างอาวุธอันเป็นเอกลักษณ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับสมาคมจอมปราชญ์เพื่อใช้ในการป้องกัน แทบไม่ทันเลยเขาออกจากทวีปพิษและใส่ศิลาเทพลงในประตูเคลื่อนย้ายส่งตัวในระยะสั้นเขากลับมาที่อาณาจักรเทพเจ้าบ้านบวงสรวงเทพโดยเดินเข้าไปในหอภารกิจ น้องชายเจ้ากลับมาแล้วเจ้าเสร็จสิ้นภารกิจหรือไม่ศิษย์สองคนเดียวกันก่อนหน้านี้ปฏิบัติหน้าที่และพวกเขาก็จำหยางฉีได้เห็นได้ชัดว่าพวกเขาดูประหลาดใจมาก ข้าทำเสร็จแล้วหยางฉีพูดพร้อมกับยื่นยาต้านพิษเม็ดหนึ่งให้นี่คือยาต้านพิษที่ปรุงโดยคนที่มีเจตจำนงการบรรจบกันขั้นสูงสุดข้าพบมันในซากวิหารของราชายาลูกกรบนทวีปพิษไปข้างหน้าและตรวจสอบมันข้าจะได้รับแต้มบุญกี่แต้ม เจ้าได้รับยาลูกกรเทพเจ้าสูงสุดจริงๆเหรอเหล่าสาวกรับยาและศึกษามันเป็นเวลานานในตาเป็นประกายคนหนึ่งพูดว่ามากับข้าน้องชายรางวัลแต้มบุญสำหรับยาลูกกรยิ่งต้องจัดการโดยผู้อาวุโส ตกลงหยางฉีตามพวกเขาเข้าไปในห้องเล็กๆที่มีผู้อาวุโสของเทพชั้นผู้น้อย3คนซึ่งทุกคนนั่งหลับตาทำสมาธิเมื่อมองดูพวกเขาหยางฉีพบว่าพวกเขามีระดับความเป็นพระเจ้าอยู่ที่2 3และ6นั่นทำให้พวกเขาอ่อนแอจนหยางฉีสามารถฆ่าพวกเขาได้ในพริบตาหากเขาต้องการ ผู้อาวุโสศิษย์น้องผู้นี้เพิ่งกลับมาจากทวีปพิษเขาเสร็จสิ้นภารกิจที่นั่นโดยได้รับยาลูกกรวิเศษเจ้าช่วยยืนยันรางวัลแต้มบุญสำหรับสิ่งนั้นได้ไหมเหล่าสาวกส่งยาลูกกรออกมาบนจานหยก ศิษย์กึ่งเทพไปทวีปพิษจริงหรือผู้อาวุโสที่มีระดับความเป็นพระเจ้ากลืมตาขึ้นและมองไปที่หยางฉีเมื่อไม่เห็นสิ่งใดที่ดึงดูดสายตาของเขาเขาจึงหยิบยาต้านพิษและมองดูมัน ดวงตาของเขาเบิกกว้างในขณะเดียวกันผู้อาวุโสอีกสองคนก็สบตากันมันมีคุณภาพปานกลางในความเป็นจริงมันอยู่ที่ระดับล่างสุดของผลิตภัณฑ์เทพเจ้าสูงสุดเนื่องจากสัมผัสกับพลังปราณที่เป็นพิษเป็นเวลานานจึงมีประสิทธิภาพน้อยลงมากกล่าวอีกในหนึ่งมันมีมูลค่าเพียง 20% ของราคาปกติเท่านั้นให้เขา 2,000 แต้มบุญ อะไรหยางฉีขมวดคิ้วยาลูกกรคุณภาพเยี่ยมแม้แต่ยาคุณภาพต่ำก็ยังควรมีค่าอย่างน้อย 10,000 ระดับและยาต้านพิษที่เขาได้มานั้นมีคุณภาพที่สูงกว่ามากพวกมันดีมากพวกมันควรจะมีมูลค่าถึง 20,000 และถ้าพวกมันถูกประมูลพวกมันคงจะได้ราคาที่สูงขึ้นไปอีก แต่ตอนนี้ผู้อาวุโสเหล่านี้พยายามที่จะให้เขา 2,000 มันเป็นการปล้นอย่างแน่นอนและแน่นอนว่าต้องมีการทุจริตจำนวนหนึ่งในหอภารกิจส่วนใหญ่แล้วผู้อาวุโสจะทำให้แน่ใจว่าจะได้รับผลกำไรส่วนตัวเล็กน้อยและเหล่าสาวกจะไม่กล้าพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ตัวอย่างเช่นสมบัติมูลค่า 10,000 อาจได้รับจากผู้อาวุโสเพียง 8,000 ความคลาดเคลื่อน20%ถือเป็นเรื่องปกติด้วยเหตุนี้ แต่ที่นี่หยางฉีถูกตัดจาก 20,000 เป็น 2,000 พวกเขาดูถูกเขาจริงๆแม้ว่าเขาจะรีดเอากำไรจากผู้คนกลับมาที่หอคัมภีร์แต่เขาและไปหยินก็ปฏิบัติตามกฎเสมอดังนั้นสิ่งที่ผู้อาวุโสเหล่านี้กำลังทำอยู่นั้นค่อนข้างมากเกินไป หยางฉียิ้มอย่างเย็นชาผู้อาวุโสเราทุกคนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่เจ้ากำลังพยายามบีบข้ามากเกินไปใช่ไหม ช่างเหลือเชื่ออะไรเช่นนี้หัวหน้าผู้อาวุโสพูดพลางตบโต๊ะเจ้าเป็นใครกันถึงกล้าพูดกับเราแบบนี้ ตอนที่ 1220 บีบบังคับ เห็นได้ชัดว่าผู้อาวุโสจากหอภารกิจพยายามข่มขู่หยางฉีด้วยน้ำเสียงของเขา อย่างไรก็ตามการแสดงออกของหยางฉียังคงเหมือนเดิมในขณะที่เขาพูดอย่างใจเย็นว่ายาลูกกรนี้มีค่าอย่างน้อย 20,000 แต้มบุญถ้าเจ้าต้องการอ่านบางส่วนจากด้านบนก็ได้ ท้ายที่สุดเราก็ทำเช่นเดียวกันในหอคัมภีร์แต่เจ้าไม่ได้พูดลอยๆเจ้ากำลังขโมยข้าไปเต็มๆนั่นผิดกฎของเกมอย่างแน่นอน หยางฉีรู้กฎและตั้งแต่เข้าร่วมบ้านบวงสรวงเทพเขาก็ระมัดระวังที่จะปฏิบัติตามกฎเหล่านี้มิฉะนั้นเขาคงฆ่าคนจากตระกูลเย่ไปนานแล้วแทนที่จะเอาตัวอ่อนมารไปแพร่เชื้อ เกมกฎเจ้ากำลังพูดถึงอะไรผู้อาวุโสที่มีระดับเทพขั้น6หัวเราะอย่างเย็นชา ในหอภารกิจข้าตั้งกฎถ้าบอกว่าคุ้ม 2,000 ก็คุ้ม แม้ว่าข้าจะเปลี่ยนใจแล้วเราจะไม่ให้อะไรเจ้าเป็นยาลูกกรนั่นคือรางวัลของเจ้าสำหรับการพูดคุยกับผู้อาวุโส การพูดคุยกับผู้อาวุโสเป็นอาชญากรรมที่ไม่สามารถให้อภัยได้ผู้อาวุโสอีกคนหนึ่งกล่าวเป็นเพียงเหตุผลที่เราจะไม่ยอมรับยาลูกกรนั้นของเจ้า นอกจากนี้หากเจ้ายังคงพูดคุยกับเราเราจะจับเจ้าเข้าคุกและรับรองว่าเจ้าจะต้องใช้ชีวิตอย่างทรมานลองดูไหมเรารู้วิธีเล่นตามกฎจริงๆเมื่อพิจารณาว่าเจ้าได้รับยาลูกกรนั้นเราจะถือว่าภารกิจของเจ้าเสร็จสิ้นแต่จะไม่ได้รับแต้มบุญใดๆตอนนี้ออกไปได้แล้ว พวกเขาถือว่าภารกิจเสร็จสิ้นเพราะหากไม่ปฏิบัติตามคำพูดอาจแพร่กระจายออกไปว่าพวกเขากำลังขู่กรรโชกสาวก เจ้าสามคนหยางฉีพูดด้วยดวงตาของเขาเป็นประกายเย็นชา อะไรนะผู้อาวุโสคนที่สามกล่าวเขาตบโต๊ะแล้วลุกขึ้นยืนไม่ยอมถอยเจ้าอยากจะมีเรื่องที่นี่หรือไม่เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครราชาหรืออะไร สบายดีหยางฉีพูดยิ้มยิ้มข้าเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นข้าจะยอมรับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ใช้ได้ เขาพูดจบก็หันหลังเดินจากไป เดี๋ยวก่อนผู้อาวุโสคนหนึ่งพูดสำหรับการพูดคุยกับผู้อาวุโสเจ้าต้องคุกเข่าและขอโทษสำหรับ แต่หยางฉีก็เดินออกมาโดยไม่สนใจ พวกเจ้าทั้งสองไปเถิดผู้อาวุโสกล่าวกับสาวกอีกสองคนและเจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้พูดถึงเรื่องนี้มิฉะนั้นเจ้ารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ใช่แน่นอนสาวกทั้งสองพยักหน้าและลืมทุกอย่างในทันที เจ้าสารเลวนั่นวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วแน่ผู้อาวุโสที่ขั้นที่6กล่าวเมื่อมองไปที่ยาแก้พิษเขาพูดว่าสิ่งนี้มีค่ามากแต่ข้าคิดว่าเราควรเก็บสิ่งนี้ไว้ในที่ซ่อนส่วนตัวของเราแทนที่จะมอบให้กับนิกายเราสามารถขายมันในการประมูลในภายหลังด้วยราคาที่สูงขึ้น ยาต้านพิษจากซากวิหารของราชายาลูกกรนั้นมีประสิทธิภาพอย่างมากอย่างแน่นอนและมีปรมาจารย์อยู่เสมอที่ถูกวางยาด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งผู้คนจะสละโชคชะตาทั้งหมดเพื่อรักษาชีวิตของพวกเขาในสถานการณ์เช่นนั้น เป็นความคิดที่ดีผู้อาวุโสอีกคนกล่าวยกเว้นเมื่อพิจารณาถึงเด็กที่ได้รับมอบภารกิจเราไม่ควรปล่อยเขาไปข้าเดาว่าเราคงต้องแหกกฎกันสักหน่อย เราจะแทนที่ด้วยยาลูกกระบังชนิดที่มีข้อบกพร่องโยนผงแป้งให้เทพเจ้าสูงสุดและแซงทำเป็นว่าเขาส่งมาข้าไม่อยากจะเชื่อจริงๆว่าเด็กสารเลวคนนี้เลือกที่จะยิ้มและรับมันไว้เฉยๆได้เห็นได้ชัดว่าเขาจะไม่โดนนอหลอกง่ายๆท้ายที่สุดจุดประสงค์ทั้งหมดก็เพื่อกระตุ้นให้เขาโจมตีเราเพื่อที่เราจะสามารถจับกุมเขาและตั้งข้อหากับเขาได้ นั่นคือสิ่งที่ทูตจากบุคคลนั้นบอกให้เราทำผู้อาวุโสอีกคนพูดพร้อมกับพยักหน้ายาลูกกรเป็นเรื่องรองภารกิจหลักคือจับเขาเข้าคุกซึ่งจะทำให้บุคคลนั้นมีพลังที่จำเป็นในการเจรจากับหยกน้ำแข็งและรับเลือดจากสัตว์เลี้ยงของเธอ บุคคลนั้นมีตำแหน่งที่สูงมากในบ้านบวงสรวงเทพมันควรจะเป็นเรื่องง่ายที่จะควบคุมเด็กเหลือขอแบบนี้ไม่ใช่เหรอทำไมต้องขอความช่วยเหลือจากเรา ง่ายผู้อาวุโสที่มีเทพระดับกล่าวคนคนนั้นไม่สามารถเสี่ยงที่จะหันไปใช้แผนการอันแยบยลและกลอุบายนอกจากนี้สำหรับเขาที่จะเคลื่อนไหวโดยตรงกับหยางฉีก็เหมือนกับการใช้สมบัติเทพเพื่อฆ่ามดถ้าแพร่งพรายออกไปจะเป็นการเสียชื่อเสียงอย่างมาก ตอนแรกข้าวางแผนที่จะให้หยางฉีคุกเข่าเพื่อดูว่าเขาจะยอมรับความอัปยศอดสูหรือไม่แต่เขาหนีไปเร็วเกินไป ไปจับเขากันเถอะ ไม่เราไม่สามารถทำเช่นนั้นได้เราไม่สามารถทำสิ่งต่างๆอย่างเปิดเผยได้ไม่ใช่ว่าเราเป็นสมาชิกของทีมบังคับใช้กฎหมายดังนั้นเราจึงไม่มีสิทธิ์จับกุมเขาแม้ว่าเราจะกล่าวหาว่าเขาหยาบคายต่อผู้อาวุโสเราก็ต้องการหลักฐานถ้าเขาอารมณ์เสียเราคงทำอะไรสักอย่างได้แต่ตอนนี้ยังทำไม่ได้จะต้องมีการสอบสวนอย่างแน่นอนและหากพบว่าเราละเมิดกฎใดๆมันจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่สำหรับเรา กฎในบ้านบวงสรวงเทพเจ้านั้นเคร่งครัดเมื่อพิจารณาว่าผู้อาวุโสเหล่านี้กำลังขู่กรรโชกสาวกหากพวกเขาถูกค้นพบพวกเขาคงไม่พบกับจุดจบที่ดี แล้วไงเราเพียงแค่ปล่อยให้มันทั้งหมดเลยตามเลยทูตคนนั้นมอบงานนี้ให้เราและบอกเราว่าคนคนนั้นจะต้องได้รับเลือดของสัตว์เลี้ยงของหยกน้ำแข็งในระหว่างการเจรจาที่กำลังจะเกิดขึ้น เราทำอะไรไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ผู้อาวุโสที่มีระดับ6เทพกล่าวเราแค่ต้องรายงานสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่เจ้ารอที่นี่ในขณะที่ข้าไปคุยกับทูตของคนนั้น เอาล่ะผู้อาวุโสคนอื่นพูดในขณะที่ผู้ที่มีระดับความเป็นเทพ6รีบออกไป หลังจากออกจากหอภารกิจเขามุ่งหน้าไปยังประตูเคลื่อนย้ายส่งตัวที่มีชีวิตชีวาและพาเขาออกจากอาณาจักรเทพเจ้า ตอนนี้ข้าเข้าใจแล้วหยางชีคิดขณะนี้เขาอยู่บนชั้นสองของหอคัมภีร์ใบหน้ามีรอยยิ้มเล็กน้อยไม่น่าแปลกใจที่พวกเขาพยายามอย่างเปิดเผยเพื่อขู่กรรโชกข้าสงสัยว่านี่คือทูตของใครโชคดีที่ข้าไม่ได้สร้างฉากในหอภารกิจไม่เช่นนั้นข้าคงตกหลุมรักอุบายเล็กๆของพวกเขาแน่ๆน่าเศร้าสำหรับพวกเขาแผนการใช้ไม่ได้ผลกับข้าข้าได้ทำลายความเย่อหยิ่งจองหองอัตตาและความหวาดกลัวที่เคยมีอยู่ในตัวข้าไปแล้วสิ่งเดียวที่เหลืออยู่คือตัวข้าในตัวตนที่สมบูรณ์แบบเมื่อก่อนข้าอาจจะสร้างสถานการณ์ให้ทะเลาะกันแต่ตอนนี้เขาหัวเราะเบาๆข้าจะทำให้พวกมันตายโดยไม่รู้ว่าพวกมันถูกฆ่าได้อย่างไร หลังจากเหตุการณ์ในหุบเขาปรมาจารย์อสูรเขาสงบลงมากจริงๆทำให้ผู้คนล่อลวงเขาให้ติดกับดักได้ยากขึ้นมาก อันที่จริงเขากำลังหลอกล่อผู้อาวุโสทั้งสามให้ติดกับดักของเขาเองเขาทิ้งตัวอ่อนปีศาจไว้บนพวกเขาทั้งหมดดังนั้นเขาจึงรู้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขา ขณะที่ผู้อาวุโสจากหอภารกิจก้าวเข้าสู่ประตูเคลื่อนย้ายส่งตัวหยางฉีได้ทิ้งร่างโคลนพลังเทพไว้ข้างหลังและทำให้ตัวเองล่องหนจากนั้นจึงเดินตามผู้อาวุโสไป ประตูนำไปสู่ตำแหน่งอื่นในบ้านบวงสรวงเทพ อย่างไรก็ตามผู้อาวุโสไม่ได้อยู่ในเมืองเขาบินออกไปยังสถานที่ห่างไกลในภูเขาที่ไม่มีใครให้ความสนใจ เขารออยู่ที่นั่น2-3ชั่วยามจนกระทั่งกลางคืนเย็นลงและมืดสนิท ในเวลาต่อมามีจุดแสงปรากฏขึ้นทะลุผ่านภูเขาลงมาตรงหน้าเขามันเป็นชายวัยกลางคนที่มีลักษณะพิเศษที่โดดเด่นเอามือไพล่หลังเขาไม่ยิ้มและเปล่งอากาศของการประชุมที่เหนือกว่าผู้ใต้บังคับบัญชา กราบสวัสดีท่านผู้อาวุโสเมืองกัวผู้อาวุโสกล่าวพร้อมประสานมือทักทาย เจ้าทำงานที่ข้ามอบหมายให้เจ้าเสร็จหรือยังเมืองกัวกล่าวว่ารัศมีของเขาทำให้เขาเป็นสามัญชนซึ่งหมายความว่าเขามีตำแหน่งสูงในบ้านบวงสรวงเทพเทพสามัญเป็นผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่และใช้พลังและอำนาจมากกว่าผู้อาวุโสทั่วไปแน่นอนว่าเทพผู้ยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องเอ่ยถึงด้วยซ้ำเนื่องจากพวกเขามักจะเป็นผู้อาวุโสหลัก เด็กสารเลวนั่นชั่วร้ายเกินไปหลังจากที่เราพยายามขู่กรรโชกเขาเขาก็เสนอข้อโต้เถียง 2-3 คำแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เอะอะอะไรมากมายและก่อนที่ข้าจะให้เขาคุกเข่าขอโทษเขาก็จากไป ณจุดนั้นเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยหากไม่ได้ให้ทีมบังคับใช้กฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องโดยปกติแล้วคนคนหนึ่งจะไม่ทนต่อการรักษานั้น นอกจากนี้ข้าได้ตรวจสอบเขาในช่วง1 ปีหรือมากกว่านั้นที่เขาเป็นสมาชิกของบ้านบวงสรวงเทพเขามักจะทำตัวหยิ่งผยองและเจ้ากี้เจ้าการแน่นอนว่าเขามีอาวุธลับบางอย่างที่ทำให้เขามีพลังอย่างเหลือเชื่อหรืออาจอยู่ในระดับเดียวกับไปหยิน ข้ายังบอกได้ว่าเขาแข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะเทพชั้นผู้น้อยในการต่อสู้ได้ข้าไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเขาจะมีความยับยั้งชั่งใจมากขนาดนี้ ยับยั้งชั่งใจงั้นเหรอเมิ่งกัวกล่าวโดยเอามือประสานไว้ด้านหลังดูเหมือนว่าเขาจะไม่ธรรมดาจริงๆที่ได้ทำอะไรแบบนั้นข้าคิดว่าสถานการณ์เรียกร้องให้มีมาตรการที่รุนแรงกว่านี้ในตอนนี้ ท่านพอจะช่วยพวกเราได้บ้างหรือไม่เมื่อพิจารณาว่าเราขู่กรรโชกเขามากแค่ไหนไม่มีทางที่เขาจะรับภารกิจอื่นจากหอภารกิจนอกจากนี้เขายังเป็นเพื่อนกับหยกน้ำแข็งถ้าเขาบอกเธอเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือแม้แต่เริ่มทำงานกับเธอมันอาจเป็นปัญหาได้ ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับมันตราบใดที่เจ้ายังทำงานให้กับเจ้านายของข้าเขาจะต้องแน่ใจว่าไม่มีอะไรเลวร้ายเกิดขึ้นกับเจ้าเมิ่งกัวหัวเราะ เจ้าอาจไม่ประสบความสำเร็จในงานที่ทำอยู่แต่เจ้าทำดีที่สุดแล้วตอนนี้เราต้องคิดถึงวิธีที่จะดึงขนแกะออกจากดวงตาของหยางฉีนายของข้าตั้งใจแน่วแน่ที่จะได้เลือดของสัตว์เลี้ยงของหยกน้ำแข็งเขาได้เรียนรู้บางสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว ข้ารู้ผู้อาวุโสที่มีระดับความเป็นเทพขั้นที่6พูดทำไมเราไม่ส่งหนังสือไปที่หอคัมภีร์ล่ะเขาจะพยายามหลอกลวงเราอย่างแน่นอนและเราจะใช้มันเป็นข้ออ้างในการดำเนินการได้ นั่นเป็นความคิดที่ดี เมื่อพิจารณาว่าเจ้าหลอกเขาถ้าเจ้าส่งหนังสือบางเล่มเขาจะฉวยโอกาสจากสถานการณ์นี้เพื่อแก้แค้นแล้วเราจะจับเขาได้ครั้งนี้ไม่มีทางที่เขาจะหลุดมือเราไป เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ